มีครีเอเตอร์คนลาวมาทำคอนเทนต์นะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้คนไทยเนี่ยทำดีกับคนลาวมามากมาย แต่คนลาวก็ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ คนไทยทำดีด้วย แต่ยังไปด่าว่าลับหลัง ไม่เข้าใจเลยว่าคนลาวที่พูดแบบนี้จะพูดไปเพื่ออะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยทำให้คนลาวหลายคนได้รับความเดือดร้อนตามๆกันมา มีคนลาวหลายคนไปขายแรงงาน แล้วก็ไปหากินอยู่ในประเทศไทย แต่พอเกิดปัญหาแบบนี้ทำให้คนลาวเรียกว่าเกิดปัญหาแทบจะทั้งหมด เป็นปัญหาส่วนรวม แต่ว่าคนที่พูดเนี่ยไม่ได้คิดเลย ซึ่งเคยมีสสหญิงในสภาลาวค่ะ พูดว่าแรงงานลาวที่มาทำงานในไทย เป็นการทำงานที่ไม่มีเกียรติ เป็นคนที่ทางพรรครัฐไม่ได้ส่งมาให้ทำงานในประเทศไทย คนลาวเป็นคนมาเอง แทนที่จะให้กำลังใจแรงงานลาว กลับมีความคิดว่าคนลาวที่มาหางานทำในเมืองไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเกียรติ คนลาวบางคนก็บอกค่ะ บอกว่าตอนนี้คนบางกลุ่มชอบแสดงออกโดยการพูดจาแล้วก็โพสต์ลงบนสื่อโซเชียลที่ทำให้เกิดผลกระทบครั้งใหญ่ ซึ่งผลกระทบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคนลาวคนนั้นเอง แต่ว่าเกิดกับคนทั้งประเทศทำให้คนลาวเสื่อมเสียชื่อเสียงตามไปด้วย จริงๆแล้วการที่สปป.ลาวขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ ปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าคนลาวไปหางานทำในประเทศอื่น โดยเฉพาะมาหางานทำในเมืองไทย แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านไปให้ครอบครัวได้ใช้จ่ายในประเทศลาว ยิ่งตอนนี้ยิ่งมีปัญหาวิกฤตเงินเฟ้อ แต่กลับนึกไม่ออก ทำตัวฉลาดส่องใส กลับไปคิดว่าคนไทยเนี่ยไม่มีน้ำใจ คิดแต่จะหาผลประโยชน์ส่วนตัว จริงๆถ้าคนมีการศึกษาก็คงจะเข้าใจมากกว่านี้ โดยมีหลายคนไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยคิดอยากจะไปเที่ยวลาวอยากจะไปช่วยเหลือลาวนะ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว คนลาวบางคนก็บอกค่ะ บอกว่าตอนนี้ทางฝั่งลาวเริ่มมีการประกาศว่าจะเลิกใช้เงินบาทไทยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการปิดด่านอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ทางพรรครัฐก็ได้มีการออกมาเปิดเผย ได้มีการตั้งคณะกรรมการโดยล่าสุดค่ะ สปป.ลาวได้ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการพิเศษจำนวน สิบหก คน เพื่อทำการตรวจสอบปัญหาราคาสินค้าโภคภัณฑ์ และอัตราเงินเฟ้อที่มีในประเทศ โดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าแบบนี้จะต้องเร่งแก้ไขแล้ว บางคนก็บอกว่าเตรียมเงินใส่ถุงใหญ่ๆเลย เอาไว้ยื่นใต้โต๊ะ แล้วก็ใต้เก้าอี้ด้วยนะ ต้องเตรียมเอาใส่ถุงใหญ่ๆเอาไว้เลย บางก็ว่าจะฝากความหวังไว้กับท่านป่อทุกท่าน แก้ไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องขึ้นราคาทุกนาทีก็ได้ แค่ค่าเงินกีบตอนนี้ช่วยควบคุมให้อยู่ในระดับที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็เวลาจะไปแลกเปลี่ยนเนี่ย ให้ธนาคารมีให้ประชาชนแลกบ้างแค่นั้นก็พอแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเสนอให้รัฐบาลลาวเนี่ยช่วยโรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน ร้านอาหาร ให้ใช้ของลาว จะได้ช่วยชาติคนลาวด้วยกัน ไม่ต้องไปพึ่งพาการนำเข้าสินค้า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนที่จะมีการยกเลิกการนำเข้าสินค้าเนี่ยได้ตรวจสอบหรือยังว่าคุณภาพสินค้าที่ผลิตเองในสปป.ลาว มีคุณภาพและสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า บางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าเห็นด้วยที่จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบราคาสินค้าเพราะว่าทุกวันนี้ประเทศลาวนั้นอยู่ยากสินค้าอะไรก็แพงไปหมดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าที่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะลดลงบ้างหรืออย่างน้อยก็คงอยู่ที่ระดับเดิมบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวบอกว่าแต่ละภาคในสปป.ลาวมีแต่การทำการเกษตรและก็การเพาะปลูกส่วนใหญ่เป็นภาคการเกษตรหากจะพัฒนาประเทศก็ต้องพัฒนาจากฐานรายได้มีรายได้บางส่วนที่ไม่จำเป็นซึ่งจะต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวบอกว่าลองมาตรวจที่จังหวัดคำม่วนดูสิเจ้าของร้านเนี่ยขายของแบบไม่ดูราคาเลยจะขายเท่าไหร่ก็ขายตามใจชอบสินค้าในร้านคนก็ต้องมาซื้อเพราะว่าเป็นของจำเป็นที่นำเข้ามาจากไทยบางคอมเมนต์บอกว่าจริงหรออยากให้มีเจ้าหน้าที่รัฐมาตรวจตราทุกแขวงเลยราคาสินค้าจะได้ลดลงสักทีนี่แหละคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนช่วงแก้ไขช่วงแรกๆเนี่ยก็เหมือนว่าน่าจะดีขึ้นแหละแต่ว่าหลังจากนั้นฉันรับรองว่าจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมแน่นอนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะคนลาวบอกว่างานเนี้ยรัฐบาลเขาจะทำงานได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วมาตรการก็ออกมาตั้งนานแต่ว่าก็รอร่างกฎหมายอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ใช้งานจริงสักทีบางคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้จะต้องยกเลิกการใช้สกุลเงินบาทห้ามใช้เงินดอลลาร์ห้ามใครมีถือแล้วก็มีไว้ในครอบครองเลยนะถ้าเกิดใครจะใช้ได้แล้วก็ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนในธนาคารอย่างเดียวเท่านั้นคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าไม่ต้องมีโรงงานในสปป.ลาวหรอกแล้วก็เลิกนำเข้าสินค้าที่ไม่จำเป็นได้เลยรวมถึงจะต้องมีการปิดบัญชีเงินตราต่างประเทศด้วยให้ประชาชนคนลาวเนี่ยใช้เฉพาะเงินกีบในประเทศเท่านั้นรวมถึงการค้าขายเหมืองแร่ก็ต้องพอได้แล้วขายแค่เฉพาะแร่ที่มีสำรองเท่านั้นปิดช่องทางการแลกเปลี่ยนทุกอย่างจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยการใช้เงินกีบเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยทันทีแต่ว่าต้องเริ่มที่ธนาคารแห่งสปป.ลาวนี่แหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะแก้ไขยังไงเขาให้ไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่มาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุคนลาวบางคนก็บอกว่าทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องแก้ไขตรงไหนแต่ก็เหมือนไม่ยอมแก้สักทีแล้วอยากจะรู้จริงๆว่าคณะอนุกรรมการเศรษฐกิจคนก่อนหน้านี้ที่เคยก่อตั้งมาหายไปไหนแล้วคนก่อนที่ได้รับการแต่งตั้งยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาแต่งตั้งผู้ใหม่อีกแล้วหรอแล้วแบบนี้จะสามารถดำเนินการได้แบบคล้องจองกันหรือเปล่างานที่ได้รับมาเนี่ยบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าเดี๋ยวนะไม่รู้ว่าคณะกรรมการสิบหกคนที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยคนทั้งหมดพวกนั้นเขาเป็นเศรษฐีหรือเปล่าหรือว่าเป็นสสของพรรครัฐไหม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการตรวจตราว่าผ่านหรือเปล่า จะมีด่านไหนหลุดออกมา หรือว่ามีสินค้าลักลอบนำเข้ามาเพิ่มไหม เพราะยังไงเชื่อได้เลยว่าสินค้านำเข้าก็จะต้องมีในสปป.ลาวอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวใช้ชื่อว่าบุญมี เขาบอกว่าถ้าแก้ไขง่ายๆตอนนี้นะ แค่ให้ธนาคารเนี่ยรับเงินกีบเวลาพ่อค้าแม่ค้าขายของเป็นสกุลเงินกีบให้รับฝากแล้วก็ให้เปิดบัญชีเงินฝากแล้วก็ให้ดอกเบี้ยสูงๆ ตอนนี้สินค้าส่วนใหญ่คนลาวที่ใช้ก็เป็นของที่ซื้อจากต่างประเทศทั้งนั้นแหละ ถ้าเกิดจะงดการนำเข้าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่ค่าเงินกีบก่อนโดยล่าสุดค่ะทางด้านผู้ปกครองนครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้ออกมารายงานข่าวช่วงที่เจ็ดหลังจากได้มีการประชุมรัฐสภาเมืองนครหลวงเวียงจันทร์บอกว่าในช่วงหกเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เศรษฐกิจของเมืองนครหลวงเวียงจันทร์นั้นเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านี้คาดว่าจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคาดว่าผลิตภัณฑ์ภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี น่าจะแตะ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านกีบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแผนตัวเลขที่ได้ตั้งเอาไว้ ซึ่งผลงานทางด้านเศรษฐกิจตอนนี้ ภาคการเกษตรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ส่วนภาคอุตสาหกรรมมีรายได้เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ส่วนภาคบริการมีรายได้เพิ่มมากขึ้นถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งทั้งหมด สาม ภาคนี้เกินความคาดหมายตัวเลข จี ดี พี ที่นครหลวงเวียงจันทร์นั้นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้โดยมีคนลาวหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าดีใจแทนชาวเวียงจันทร์จังเลย ที่ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังเติบโต บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ แต่ว่าทำไมคนลาวเนี่ยยังไม่มีใครหางานทำในประเทศได้เลย ขนาดในนครหลวงเวียงจันทร์ คนยังว่างงานตั้งเยอะแยะคนจะต้องไปหางานทำที่เมืองไทย จนตอนนี้พ่อแม่คนลาวหลายๆคนก็อยากจะให้ลูกเนี่ยกลับมาทำงานที่สปป.ลาวบ้าง แต่ก็หางานทำไม่ได้เลย คนลาวบางคนค่ะก็คอมเมนต์บอกว่าประชาชนคนลาวก็ลำบากไปตามบ้านตามเมืองนี่แหละ แต่ว่าคนที่สบายเวลามีกฎระเบียบอะไรตั้งมาใหม่ คนที่จะได้รับผลกระทบก็คือสสแล้วก็พรรครัฐพูดอะไรไม่ได้ นอกจากคำว่าชมเชย นโยบายต่างๆที่รัฐลาวเนี่ยได้มีการจัดตั้งขึ้นมา พอมาทำจริงๆ กลับตรงกันข้าม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แค่ถนนในนครหลวงเวียงจันทร์ตอนนี้จะทำให้ดีทุกเส้นยังเป็นไปได้ยาก